แบรนด์ในเครือ Coffee Bean by Dao เจ้าของเดียวกับ Butterbear มีอะไรบ้าง นาทีนี้คงไม่มีใครไม่รู้จักเจ้าหมีน้องเนย เจ้าหมี 3 ขวบที่เต้น cover สุดเป๊ะ และก็คาแรคเตอร์สุดน่ารักจากแบรนด์ Butterbear แต่ว่าอาจจะยังมีหลาย ๆ คนนะคะที่ยังไม่รู้ว่าแบรนด์แห่งนี้จริง ๆ แล้วเป็นแบรนด์ในเครือของ Coffee Bean by Dao ร้านเครื่องดื่มและเค้กในไทยที่มีสาขามากถึง 9 สาขาบนห้างสรรพสินค้าชั้นนำของไทยนะคะ และนอกจากนี้แล้ว Coffee Bean by Dao ยังมีบริษัทในเครืออีกหนึ่งบริษัทค่ะ วันนี้เรามาดูกันนะคะว่า Coffee Bean by Dao นอกจาก Butterbear แล้วยังมีบริษัทอะไรในเครืออีกบ้างค่ะ ซึ่งครั้งนี้นะคะ Business Plus จะพามาเปิดข้อมูลของบริษัทในเครือเหล่านี้ผ่านอินโฟกราฟิกที่ขึ้นอยู่ด้านหน้าตอนนี้เลยค่ะ เริ่มจาก Coffee Bean by Dao นะคะ ถือว่าเป็นหนึ่งใน 4 ผู้ผลิตขนมส่งเบเกอรี่ให้กับ Starbucks ประเทศไทย และมีรายได้ต่อปีที่มากถึง 500 ล้านบาท ซึ่งโด่งดังจากเมนูเค้กในตำนานอย่าง White Chocolate Cheesecake และเครปเค้กสตรอเบอรี่ค่ะ ซึ่ง Coffee Bean by Dao นะคะ จดทะเบียนตั้งแต่ปี 2546 และในปี 2566 ค่ะ รายได้อยู่ที่ 536 ล้านบาท และมีกำไรสุทธิ 593,263 บาทนะคะ ถือว่าเป็นแบรนด์ที่มีสาขามากที่สุดใน 3 แบรนด์นี้เลยนะคะ เพราะว่ามีถึง 9 สาขา และส่วนใหญ่อยู่ในห้างสรรพสินค้าขนาดใหญ่ค่ะ ต่อมานะคะ แบรนด์ที่ 2 ที่มีการก่อตั้งในปี 2563 ก็คือ Skinny Licious ค่ะ แบรนด์นี้ถูกก่อตั้งโดยคุณบูมนะคะ ซึ่งเป็นลูกสาวของคุณดาวนั่นเองค่ะ แบรนด์แห่งนี้นะคะในปี 2566 มีรายได้ 48.72 ล้านบาท และกำไรสุทธิ 2.94 ล้านบาทค่ะ ปัจจุบัน Skinny Licious มีสาขาอยู่ทั้งหมด 5 สาขาด้วยกันค่ะ จุดขายของ Skinny Licious นะคะ ก็คือเป็นร้านขายขนมคลีนค่ะ ซึ่งอร่อยได้โดยไม่รู้สึกผิดนั่นเอง สุดท้ายค่ะ เป็นแบรนด์น้องใหม่ที่กำลังเป็นกระแสโด่งดังก่อตั้งโดยคุณบูมเช่นกันก็คือ Butterbear นะคะ เพิ่งก่อตั้งในปี 2566 ที่ผ่านมานี้เองค่ะ รายได้ในปีนั้นอยู่ที่ 7.44 ล้านบาท และทำกำไรสุทธิได้ 276,341 บาทค่ะ โดยปัจจุบันนะคะมีอยู่ 2 สาขาค่ะ เป็นที่น่าจับตามองต่อนะคะว่าแบรนด์ Butterbear จะสามารถสร้างกำไรสุทธิได้มากกว่าแบรนด์อื่น ๆ ที่มีมาอยู่ก่อนแล้วหรือเปล่านะคะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ย Butterbear ถือว่าเป็นกระแสโด่งดังมาก ๆ น่าจะสร้างยอดขายในปี 2567 ได้สูงกว่าปีเดิม ๆ นะคะ นอกจากนี้ทางแบรนด์เองยังมีโอกาสสร้างของสะสมหรือของที่ระลึกของน้องหมีน้องเนย ให้คนเอามาสะสมได้อีกด้วยค่ะ คอนเทนต์นี้เป็นประโยชน์กับคุณไหมคะ ถ้าหากว่าเป็นประโยชน์นะคะ สามารถคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้ และคลิปต่อไปอยากให้ฟิล์มเล่าเรื่องอะไร คอมเมนต์กันเข้ามาได้เหมือนเดิมค่ะ
It's Butterbear, Butterbear, your buttery best friend. Butterbear, Butterbear, I'm here to cheer you up.